สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ อริยสมาธิคลิปนี้นะครับเสนอตอน ปฐมฌานหรือฌานหนึ่งครับ สมาธิในหมวดปฐมฌานหรือฌานหนึ่งจากถ้อยคำพระอานนท์ที่จำมาจากพระพุทธเจ้ามีใจความว่า เมื่อภิกษุนั้น มองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ ละที่ละได้แล้วในตนอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้น เมื่อปราโมทย์แล้วปิติย่อมเกิดขึ้น กายของผู้มีใจปิติย่อมสงบ ผู้มีกายสงบแล้ว ย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุข ย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เธอนั้นเพราะสงัดจากกาม และสงัดจากอกุศลธรรม จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่ปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มานพเปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดี หรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาด โรยผงที่ใช้สำหรับถูตัว ในเวลาอาบน้ำลงในขันสำริด แล้วพรมน้ำหมักไว้ ครั้นเวลาเย็น ก้อนผงออกอย่างเข้าหากัน ซึมทั่วกันแล้วจับกันทั้งภายในภายนอกไม่ไหลหยดฉันใด มานพภิกษุประพรมกายนี้ ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอ ที่ปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่ง